ถ้าฉันไม่เอาออกฉันนอนไม่ได้ อาบน้ำไม่ได้ไง ไม่ยอมหรอก ฉันชอบผมสีนี้สีควันบุหรี่ สีควันบุหรี่สวยจะตาย เนี่ยฟันข้อเนี่ยเลย เห็นไหม ต้องไปทำน่าเกลียดมาก พรุ่งนี้ต้องไปทำ ว่าจะไปทำวีเนียไม่มีตังค์ อยากจะทำฟันวีเนียไงแต่ไม่มีตังค์ นี่ไงสุกัญญา ฟันครอบหลุดไง แล้วเห็นไหมป่ะ เราใช้มาต้องหกสิบสามปีแล้วมันสึก มันไม่สวยแล้ว นี่ครอบฟันให้มันขาว หลุดเมื่อกี้กินแกงส้มไงแล้วก็เกินลงไปในท้องแล้ว เดี๋ยวมันก็ไปบาดกระเพาะอาหารเนี่ย ตอนกินแกงส้มกินผักคำใหญ่เคี้ยวตรงนี้ไง มันเลยหลุดไปกับผักแล้วลงไปในกระเพาะอาหารไง ฉันครอบฟันเนี่ย เนี่ยสุกัญญาเห็นไหม ฟันหลุดน่าเกลียดเลย ลิลลี่ซาลอนบอกกระเป๋ากูใช้อยู่ดอกทอง กระเป๋ากูใช้อยู่ไปศาลอะไรกูต้องใช้ แต่งหน้าวันละพันค่ะหน้าผมหนึ่งพัน ให้จ้างแต่งหน้าก็มีงานทำพรุ่งนี้ก็นัดเข้ามาแต่งนะ เนี่ย ต้องไปทำ แล้วชนีแล้วเจ้าบอกจริงหรือไม่จริงก็เมื่อกี้กินแกงส้มไง เคี้ยวผักคำใหญ่แล้วฟันเนี่ยหลุดเลยแล้วก็ลงไปในกระเพาะอาหาร กลัวมันไปบาดกระเพาะอาหารเนี่ย วันนี้หน้าฉันสวยฉันไม่อยากขึ้นไป ขึ้นไปนอนอยากจะให้คุยกับพวกเธอนานๆไงเสียดายหน้าไง แต่งซะสวยเลย แต่พี่ชาบอกรีบกินยาถ่ายไม่เอาช่างหัวมัน หน้าตึงเพราะกูแต่งหน้า เครื่องสำอางมันปกปิดความเหี่ยว เข้มบอกพี่สุขอฟันที่หลุดได้ไหมคะ <coughs> เสียงแหบเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าด่า ด่าด่า นิดภูมิรินมารับไม่กลัวไหมรับค่ะ โทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองทักไลน์มาเลยค่ะ แอทลีน่า ดอทแก๊ง กระเทยไม่รับทอมไม่รับคนใต้ไม่รับ อายุเกินห้าสิบไม่รับ ทำไม่ไหว โอ้ยโชคดีเอาไอ้ตรงเมื่อกี้ออกได้เนอะ ฉันนึกว่าชิบหายละเอาไม่ออกซวยแล้วเนี่ยกูต้องนอนไปตั้งอย่างนั้นละ เอาออกได้ อืม บ่าวเจ้าบอกคนใต้ทำไมไม่รับกับกลัวค่ะกลัวมากเลยค่ะ กระเทยก็ไม่รับทอมก็ไม่รับคนใต้ก็ไม่รับอายุเกินห้าสิบก็ไม่รับ กลัว วันนี้ยังเครียดเลย เราส่งไลน์ไปบอกมันบอกว่า มันมันส่งไลน์มาถามบอกว่า เออข้าวจะหมด ฉันเดี๋ยวฉันให้พวกแกดูฉันไม่เข้าใจทำไมมันจะต้องมามามา มาด่าฉันเนี่ยฉันไม่เข้าใจ ฉันยังงงว่าเอ๊ะ กูพิมพ์ไลน์ผิดตรงไหนวะ ฉันเลยไม่คุยกับมันเลยรำคาญ นี่เนี่ยเดี๋ยวให้พวกแกดู หมอพรุ่งนี้ เนี่ยมันพิมพ์มามันพิมพ์ไลน์มาบอกพรุ่งนี้ซื้อข้าวสาร ข้าวสารนะครับฉันเลยตอบไปว่าถ้าฉันไม่ได้สั่ง ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ข้าวสารที่บ้านฉันมีตั้งเกือบห้าสิบกิโล มันก็มันก็ส่งไลน์มาด่าฉันเนี่ย มาผมก็แค่บอก เพราะผมไม่เห็นข้าว ผมผิดตรงไหนครับเออกวนตีนว่ะ นี่เห็นหรือเปล่านิชคุณเห็นหรือเปล่านิชคุณ นิชคุณไม่ยอมเห็นหรือเปล่า สุกัญญาเห็นหรือเปล่า ฉันงงไปหมดเลยบอกโอ้ยลูกจ้างอย่างนี้เลี้ยงไม่ได้นะ สุกัญญาแกเห็นหรือเปล่า นิชคุณเห็นไหมลูกรัก นิชคุณ ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่ได้สั่งไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ข้าวสารที่บ้านฉันมีตั้งเกือบห้าสิบกิโลเพราะมันบอกว่าพรุ่งนี้ ซื้อข้าวสาร นะครับ เอ๊ะฉันยังงงบอกผมก็แค่บอกเพราะผมไม่เห็นข้าวผมผิดตรงไหนกูงงชิบหายเลยนี่จะคุณช่วยวิเคราะห์ให้แม่หน่อยสิ นิชคุณวิเคราะห์ให้แม่หน่อยสิลูก กูเครียดเลยนะเนี่ยแม่เครียดเลยนะ แม่เลยไม่พูดกับมันเลยแม่เลยส่งไลน์ไปบอกปิดร้านแล้วกุญแจมาคืน ลูกจ้างอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะ เพิ่งมาทำวันนี้วันที่สาม วันเสาร์มาบ่ายโมง ฉันให้ไปพันห้าไปซื้อของ ซื้อของ เป็ดมาตัวเดียว แล้วก็ไม่คืนเงินฉัน พอฉันบอกให้ทำบัญชีส่งไลน์มาแม่งคิดค่าน้ำมันรถกูสามร้อยคิดค่าจอดรถกูร้อยแปดสิบคิดค่าโดนตำรวจล็อกล้อแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเสียค่าปรับร้อยยี่สิบรวมเป็นหกร้อย เฮ้ย ขนาดกูใจดีกูออกค่าล็อกล้อให้มันเนี่ยพันหนึ่งมันโดนตำรวจปรับกูใจดีกูออกให้ วันเสาร์มาทำงานนั่นน่ะ มาปุ๊บให้ไปซื้อเป็ดแมคโครก็ซื้อที่เป่าลมเป็ดกับไอ้ไอ้ตะขอแขวนเป็ดกูให้ไปพันหนึ่ง วันอาทิตย์มาสิบเกือบสิบเอ็ดโมง เอาเป็ดย่างเสร็จเอามาให้ฉันกินแต่ฉันให้ไปซื้อหม้ออบลมร้อนซื้อไม่ได้ฉันก็ให้ไปพันหนึ่ง เท่ากับจ่ายค่าล็อกล้อเสร็จแล้วยังจะมามาอมเงินกูอีกหกร้อย มันเกินไปไหมอ่ะ เราทำธุรกิจอะไรอย่างนี้จะคุณถึงจะมีกำไร เศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่มีหรอกแล้วแม่จ้างแพงไม่มีใครจ้างหรอกวันละพันเนี่ย นี่จ้างวันละพันเดือนสามหมื่น นี่มันยังไม่ได้คืนเงินฉันหมดนะ แล้ววันนี้ฉันบอกเข้างานแปดโมงมันมาสิบเอ็ดโมงวันนี้มาสิบเอ็ดโมงสิบนาที แล้วก็มีมี เอฟ ซี เราอะมาจากระยองเลยจะมากิน มันบอกเขาเลยบอกว่าไม่มี แล้วมันก็โทรขึ้นมาเลยบอกว่า โทรทางไลน์บอกว่า เปิดกล้องด้วยนะฉันแบบปิดกล้องกูไม่คุยกับคนเปิดกล้อง ฉันกำลังนั่งให้ช่างแต่งหน้าอยู่ บอกว่า วันนี้ผมไม่ทำเป็ดขายนะผมยังไม่พร้อมจะขายนะ ผมจะจัดระเบียบทำความสะอาดร้านก่อนโอ้โห ตากล้องเขาทำจนสะอาดแล้วมึงไม่ต้องมาทำ ตากล้องเขาดูแลร้านมาเนี่ย สองปีแล้ว คือเรื่องของเรื่องก็คือมันย่างเป็ดไม่ทัน เพราะมันมาสิบเอ็ดโมง แล้วเป็ดอ่ะมันไม่ได้จะย่างได้เลยมันมันต้องเอามามายัดไส้สมุนไพรท้องมันแล้วก็เย็บแล้วก็ต้องเอาสีเนี่ยกับน้ำร้อนต้มอ่ะมาราดราดราดเป็ดแล้วเสร็จแล้วก็ต้องเอาลวดอ่ะแขวนไว้สิบสองชั่วโมงแล้วก็ค่อยมา มามามาย่าง แต่ว่ามันมันก็แกล้งโทรขึ้นมาเพื่อจะดิสเครดิตไอ้ตากล้องไงว่าลูกน้องเก่ามึงอะเหี้ย ทำร้านจะสกปรกทำเป็นแบบเหมือนจะแบบเจ้ากี้เจ้าการว่าไอ้ตากล้องเนี่ยเหี้ยทำร้านสกปรกมันต้องมา จัดระเบียบใหม่ทำความสะอาดใหม่ แต่แท้จริงก็คือแบบมันย่างไม่ทันไง มันยังไม่ได้ต้มน้ำซุปอะไรเลย เอฟ ซี เรามาจากระยองสามคนจะมากิน วันนี้มีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวมาสิบถุง ขาหมูทอดสามอันกูยังต้องหยุดรับออเดอร์เลย เพราะมันมันทำไม่ได้ไง แล้วก็ฉันก็เลยไม่ไม่ยุ่งกับมันเลยไม่คุยไม่อะไรทั้งวันไม่สั่งงานไม่อะไรมันเลย กูอยากจะแดกน้ำมะพร้าวปั่นกูยังไม่สั่งเลยกูกูเอาน้ำเก๊กฮวยต้มกินเองอะ ไม่สั่งอะไรมันเลย ไม่ยุ่งอะไรกับมันเลย มันก็แกล้งทำเป็นไลน์ขึ้นมาถามว่าพรุ่งนี้ไม่มีข้าวสาร แล้วนี่เจ้าคุณว่าแม่พูดกับมันบอกว่าถ้าฉันไม่ได้สั่งอะไรไม่ต้องทำเพราะว่าข้าวสารลุงพลน่ะ ซื้อมาให้แม่ห้าสิบกิโลตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนกุมภานี่ปีนี้หนึ่งปีแล้วยังกินไม่หมดเลยยังเหลืออยู่ต้อง ต้องเกือบประมาณสิบกิโลอ่ะ เราก็บอกมันเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันไปซื้อไง มันก็ส่งไลน์มาถามแล้วบอกว่าผมผิดอะไรกูงงชิบหายเลย ลูกจ้างอย่างนี้ใช้ไม่ไหวอะใช้แล้วปวดหัวโรคประสาทแดก ฉันเลยบอกเอากุญแจขึ้นมาฉันปิดคลินิกเร็วเลยนะวันนี้ ปิดเร็วสิบห้านาทีเพื่อไม่ต้องการเจอหน้ามัน แล้วมันกุญแจก็มาสอดเข้าประตูมดคือกูรังเกียจจนกูไม่อยากจะเจอหน้าไม่อยากจะเห็นหน้าไม่อยากจะพูดกับมันไม่อยากจะคุยกับมันไม่อยากจะสั่งสอนอะไรมันเพราะกูถือว่าไอ้เหี้ยมึงเพิ่งมาทำงาน ยังไม่ได้ลงมือทำเลย วันที่หนึ่งมึงก็มายักยอกเงินกูไปละหกร้อยบาท ไปขับรถไปจอดพี่ผิดจอดเสียค่าปรับไปพันหนึ่งกูก็ต้องไปออกให้มึง มันพาโคตรมันมาเที่ยวห้าคน ลูกเมียมัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพาไปเที่ยวจตุจักรพาไปเที่ยวเยาวราช แล้วกว่าจะเอาซื้อเป็ดแมคโครมาถึงร้านน่ะตากล้องรอมันถึงสามทุ่ม ปกติร้านข้างล่างปิดหกโมงเย็น สามสามชั่วโมงนี้กูก็ต้องมาคิด overtime ให้ตากล้องห้าร้อย สรุปแล้วกูเสีย เสียค่าปรับที่มันจอดผิดอีกพันหนึ่งเสียค่า overtime ให้ตากล้องอีกห้าร้อย ตากล้องวันละพันห้าเลยต้องให้มันสองพัน เพราะคืนนั้นตากล้องมาทำยาถึงเที่ยงคืน สรุปแล้วกูต้องให้ให้ตากล้องไปสองพันกูต้องเสียเงินอีกห้าร้อยเสียค่าปรับที่มันไปจอดผิดเขาห้ามจอดอีกพันหนึ่ง แล้วมันนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเสียค่าปรับมันมาคิดกับกู รถมันนะขับโคตรพาโคตรมันไปเที่ยวทั่วกรุงเทพมาคิดค่าน้ำมันกูสามร้อย แล้วมันไปจอดจตุจักรก็มาคิดค่าจอดกับกูจอดประตูน้ำก็ไม่คิดค่าจอดกับกู มันหน้าที่เราหรือเปล่านิชคุณมยมคุณก็มีลูกจ้าง นิชคุณตอบแม่หน่อยสิเพราะนิชคุณฉลาด ตอบแม่หน่อยได้ให้แม่หายข้องใจหน่อย แล้ววันนี้ซื้อของอะ ซื้อแมคโครไปตังอยู่กับมันสามพันไง ซื้อแมคโครไปพันหกร้อยกว่าบาท มันคืนแล้วก็ไอ้ไอ้อันนั้นที่เอาเงินกูไป หกร้อยค่าจอดกูบอกไม่ได้ นะบริษัทเราไม่มีนโยบายเติมน้ำมันรถให้กับพนักงานไม่มีนโยบายจ่ายค่าจอดรถให้พนักงาน ฉันบอกตากล้องเป็นทหารเนี่ย ทำมาตั้งสิบปีเพิ่งได้เดือนละหมื่นห้า บ้านมันจากบางบัวทองมาที่ทำงานมันน่ะ วัดพระแก้วอ่ะ ไปกลับวันละร้อยกิโลเติมน้ำมันวันละสองร้อยบาท มันก็ต้องออกเองมันเบิกไม่ได้นะ ทำสิบปีเพิ่งจะได้หมื่นห้าเข้าไปใหม่ๆได้เก้าพันเองนะ นี่กูให้มึงตั้งสามหมื่นมึงยังมามาคิดโอ้โห ค่าน้ำมันรถก็มาคิดกับกูค่าจอดรถโอ้โหเกินไปไหมอ่ะ กูนี่เมตตาสุดๆเพราะมึงทำผิดกฎจราจรกูไม่ต้องออกด้วยมึงต้องออก เพราะไปจอดที่ห้ามจอดแต่กูเมตตากูออกให้พันหนึ่งไง วันอาทิตย์มาทำแค่สามชั่วโมงกูให้มันพันหนึ่งบอกว่าไปซื้อหม้ออบลมร้อนแล้วซื้อไม่ได้ กูบอกไปเซ็นทรัลเวิลด์มันไปเซ็นทรัลชิดลม ฉันบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเดินจากบ้านกูไปห้านาทีก็ถึงละ แค่สามร้อยเมตรขนาดกูแก่หกสิบสามกูก็เดินไปเดินกลับไปเที่ยวสยามพารากอนกูก็เดินไปเดินกลับไม่ต้องเสียตังค์สักบาท มันพาโคตรมันไปเที่ยวห้างไง แล้วมันขี้เกียจหาแล้วมันก็บอกว่า ไม่มีต้องไปซื้อไปสั่งทำทางแอป ลาซาด้าอย่างเงี้ย Shopee อย่างเงี้ย กูก็บอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซื้อเอง คือวันนั้นฉันจะรีบไปถ่ายให้พี่นกไงฉันปิดร้านเร็วไงณวันนั้นกูให้มันพันหนึ่งมาทำงานแค่สามชั่วโมง แล้วตอนเช้าฉันโทรไปหาลุงพลเลย เก้าโมงสิบนาทีลุงพลโพทะเลบางปูบอกลุงช่วยซื้อหม้ออบลมร้อนขนาดยี่สิบลิตรให้หน่อยไปดูแมคโครให้หน่อย ลุงไปดูแล้วลุงก็ส่งไลน์มาบอกไม่มี แต่ว่ามีอีกแบบหนึ่งหกสิบลิตร แม่บอกเอาอย่างร้อยลิตรเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรามาอบสมุนไพรได้ เก้าพันเก้ามันหมื่นสองพันเก้าร้อยลดเหลือเก้าพันเก้าซื้อที่แมคโครสมุทรปราการ แล้วลุงพลบอกว่าอาจารย์กลัวเคอรี่มันไม่ยอมส่งสามสิบสองกิโล บอกว่างั้นเดี๋ยวลุงปิดร้านแล้วค่อยมาให้แม่ก็ได้หรือไม่ก็จ้างใครมาส่งก็ได้แล้วเขาคิดค่าส่งไป โอ้ยเที่ยงครึ่งลุงมาถึงร้านแม่เลยเอาเอาไอ้เตาอบ ร้อยลิตรอ่ะ สามสิบสองโลมาส่งให้แม่เลยเที่ยงครึ่งอ่ะ คือคิดดูฉันโทรไปตอนนั้นเก้าโมงสิบนาทีแต่ลุงสามารถซื้อแล้วเอามาส่งฉันที่ร้านฉันอะเที่ยงครึ่งอ่ะ ลุงพลโพทะเลบางปู เขาถึงประสบความสำเร็จในชีวิตไง เพราะอะไรเพราะว่าเขาจริงใจเขาน่ารัก เขาจริงใจกับแม่เขารักแม่ เขาทิ้งธุรกิจเขาเอามาให้แม่เลยแต่ลูกจ้างกูให้ตังค์มันไป ให้ค่าแรงพันหนึ่งนั่นน่ะ แต่ไปหาแล้วบอกไม่มีแล้วมันจะกลับเลยบอกต้องไปสั่งแอป แล้ววันนี้มาก็คืนเงินกูไม่ครบด้วย กูขี้เกียจพูดขี้เกียจคุยกับมันมาไปเถอะไปเถอะ ฉันไม่คุยฉันฉันกำลังทำผมแต่งหน้าสร้างแต่งหน้าทำผมก็แต่งให้ฉันอยู่ไง คือฉันเป็นคนอย่างนี้นะ ถ้ากูเกลียดแล้วนะหน้ากูยังไม่มาคุยกูยังไม่อยากคุยเลย ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากคุยไม่อะไรจงกูรังเกียจ แต่ถ้ากูจะใช้เงินใช้งานมึงกูจะสั่งสอนมึงกูจะพูดเหมือนเจ๊ติ๋มอะที่เจ๊ติ๋มบอกว่าชาตินี้ไม่ต้องมาเจอกันเลยคำพูดสักคำหนึ่งก็ไม่มีจากปากฉัน ก็เพราะว่าเราไม่ไม่ต้องการที่จะใช้งานเขาแล้ว มึงคิดดูเด็กกูจ้างมันวันละพันวันนี้มันมามันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรนะคนมากินสามคนมันบอกว่ามันยังไม่พร้อมจะขายมันจะขายพรุ่งนี้วันนี้จะมาจัดระเบียบ ทำเป็นแบบจะมาจัดระเบียบแท้จริงมันทำไม่ทันไงคนจะมาแดกเป็ดยังไม่ได้ย่างอ่ะ ซื้อเล้งมาสามโลก็ยังไม่ได้ต้มมันเล้งต้มมันต้องใช้เวลาตั้งสามชั่วโมง น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไง เพราะว่าฉันให้มันง่ายมากเกินไปไง ก็วันนั้นที่มันทำเป็ดขึ้นมาถ้าฉันไลฟ์สดพวกแกดูอยู่พี่นกเขายังบอกเลยพี่นกกลัวดอกไม้ป่าบอกพี่หนูดูพี่อยู่แกพวกแกไปดูย้อนหลังก็ได้ในเพจเก่า ที่ฉันให้ตังค์มันมาอันนี้ให้ค่าแรงเมื่อวานพันหนึ่งอันนี้ช่วยออกค่าล็อกล้อพันหนึ่งแล้วก็นี่ค่าแรงวันนี้แล้วนี่สามพันเนี่ยไปซื้อเตาอบลมร้อนกับกับเป็ดที่เธอจะมาขายแล้วมันบอกวันจันทร์มันไม่มามันต้องเอาโคตรมันเนี่ยส่งกลับไปที่ระยองก่อน แล้ววันนี้ที่มันมาสายเพราะอะไรรู้ป่ะ ขับรถซื้อเป็ดมาจากแมคโครระยอง ร้านกูเข้างานแปดโมงแต่มันออกจากระยองอ่ะเกือบแปดโมงครึ่ง ขับมาถึงนี่ก็เลยสิบเอ็ดโมงไงเข้าใจยัง ก็ถึงบอกว่ามีแต่ลูกจ้างเฮี้ยๆไง มึงมึงก็รู้ว่าเขาเข้างานแปดโมง วันจันทร์มึงก็บอกว่าไม่ทำแล้วต้องกลับไปส่ง โคตรมึงกลับไปที่ระยองกูก็ไม่ว่าอะไรมาทำวันอังคารเข้าแปดโมงมึงมาสิบเอ็ดโมงสิบนาที ฉันเครียดเลยนะนี่จะคุณรู้ป่ะ วันนี้ฉันปิดคลินิกเร็วสิบห้านาทีเพราะกูไม่อยากเห็นหน้ามันไม่อยากเจอหน้ามันไม่อยากจะมองอะไรมัน บอกให้เอากุญแจมาสอดไว้ใต้ประตูเพราะฉันเป็นประตูม้วนไง แค่มาสามวันก็ทำวีรกรรมเยอะขนาดนี้แล้วอะ คือคุณมาทำงานวันนี้แปดโมงคนมากินมันต้องพร้อมขายแล้วใช่ไหม ลูกลูกเพจฉันมากินสามคนมาจากระยอง มันบอกไม่มี พรุ่งนี้ถึงจะขาย เราเป็นนายจ้างที่ใจดีมากพี่นกเขายังว่าเลยพี่นกกลัวดอกไม้ป่า เขาบอกพี่พี่ให้เงินเดือนเยอะเกินไป วันละพันน่ะ มันต้องแบบพ่อครัวเก่งเลยแล้วร้านเขาขายดีวันหนึ่งขายหลายแสนเลยเขาถึงจ้างพ่อครัววันละพันเดือนละสามหมื่น ไม่มีใครเขาจ้างราคานี้หรอกพี่ มันเห็นกูให้มันง่ายวันนั้นไง กูให้มันปุ๊บหมูทีนี้แม่งเลยเงินที่กูให้พันห้าไปซื้อเป็ดอะไรไม่ทำบัญชีมาให้เลย อุ้ยพาโคตรมันมาเที่ยวกรุงเทพค่าน้ำมันรถมาเอากับกูสามร้อย ค่าที่จอดรถ จอดตรงไหนก็มาคิดกับกูเอ้ยเกินไปไหมมึง กูจ้างมึงมาทำงานกูไม่ได้จ้างมึงมาเพื่อที่กูมาจะดูแลโคตรมึงทั้งโคตรนะ กูไม่ใช่แม่พระ